รักง่ายนะครับจดทะเบียนง่ายแต่หย่ายากมาก เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวทนายกฤษดาจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพามาพบกับหัวข้อที่ว่าฟ้องหย่าชาวอังกฤษเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีวิธีการ ในการดำเนินการยังไงนะครับอย่างที่ทนายกฤษดาเกริ่นนำไปว่า รักง่ายจดทะเบียนง่ายแต่หย่ายากมากนะครับการฟ้องหย่าชาวอังกฤษนะครับก็ ก่อนอื่นเลยก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับที่ว่า ประเทศอังกฤษนะครับไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญาว่าด้วยการส่งหมายนะครับทำให้กระบวนการฟ้องหย่าเนี่ย เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ เกี่ยวกับว่ามันจะมีเรื่องอะไรนะครับที่จะเป็นสาเหตุของการหย่าร้างครับ เท่าที่ทนายกฤษดาและทีมงานนะครับได้สำรวจจาก งานวิจัยนะครับแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ทำคดีนะครับจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปัญหานะครับที่คู่รักต่างแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยมีปัญหากันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของด้านการเงินนะครับไม่ส่งเสียเลี้ยงดูอีกฝ่ายนอกใจนะครับไปมีผู้หญิงใหม่ไปมีผู้ชายใหม่นะครับ3ก็คือทิ้งร้างนะครับเดินทางกลับประเทศไปนะครับ แล้วก็4นะครับก็คือไม่ให้ความช่วยเหลือเลยนะครับไม่มีชีวิตคู่ที่สงบสุขนะครับแล้วก็ต้องการยุติความสัมพันธ์นะครับแล้วก็กระทำการให้มีเหตุหย่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นปัญหาถึงขั้น ฟ้องร้องดำเนินคดีเลยนะครับ ก็คือไม่มีความประสงค์ที่จะอยู่กินฉันสามีภรรยากันต่อไปนะครับ เราไปดูนะครับปกติแล้วนะครับขั้นตอนในการฟ้องหย่านะครับหลังจากที่ ท่านเนี่ยมาเข้ามาปรึกษาทนายแล้วนะครับทนายกฤษดาก็จะเตรียมสำนวนนะครับรวบรวมเอกสารนะครับค้นคว้าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ไปดำเนินการยื่นฟ้องนะครับ ศาลก็จะมีหมายศาลนะครับส่งไปหาคู่สมรสของท่านนะครับไม่ว่าจะทางหมายศาลทางเจ้าพนักงานนะครับทางไปรษณีย์นะครับหรือวิธีทางการทูตนะครับ ก็จะเป็นนัดแรกก็คือให้นัดไกล่เกลี่ยนะครับก็ถ้ามีเอกสารอะไรก็อาจจะต้องขอหมายศาลเพื่อดำเนินการสืบพยานได้นะครับ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็จะกลับมาสืบพยานแล้วก็พิพากษานะครับพอถ้า คิดว่าคำตัดสินถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็อุทธรณ์ฎีกาก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ทนายกฤษดาสรุปให้คร่าวๆนะครับไม่ว่าท่านจะฟ้องหย่าชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะครับก็จะต้องดำเนินคดีในลักษณะคล้ายกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่มีการฟ้องคดีนะครับถ้าจะฟ้องหย่าชาวอังกฤษไปแล้วเนี่ยศาลจะตัดสินยังไงนะครับต่อให้มีการสู้คดีกันนะครับแต่ว่าถ้าข้อเท็จจริงของท่านเข้าเหตุหย่าศาลก็จะตัดสินให้หย่านะครับหรือถ้ามีการตกลงกันได้ก็จะมีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันไปนะครับ ถามว่าจะฟ้องหย่าชาวอังกฤษเนี่ยเราจะต้องควรจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับใบทะเบียนสมรสนะครับ2กรณีมีบุตรด้วยกันเนี่ยให้เตรียมสูติบัตรลูกนะครับ3ก็คือทะเบียนบ้านนะครับ4ก็คือบัตรประชาชนนะครับ5ก็เป็นหนังสือเดินทางแล้วก็กฎหมายหย่าของประเทศอังกฤษครับก็ประมาณนี้นะครับ หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการฟ้องหย่าชาวต่างชาตินะครับ อยากฟ้องหย่าชาวอังกฤษนะครับ แนะนำให้ปรึกษาทีมงานทนายกฤษดานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม